โรงเรียนศรีนคร ก่อตั้งเมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่ สิบ ตารางวา โดยสหกรณ์นิคมสวรรคโลก เป็นผู้ให้ใช้ที่ดินในการสร้าง โรงเรียนศรีนคร ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสิบสี่ หมู่ สาม ตำบลศรีนคร อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบแปด เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประเภทสหศึกษา ประจำอำเภอศรีนคร เปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนศรีนคร มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยห้าสิบสอง คน ครูประจำการ สี่สิบห้า คน พนักงานราชการ สี่ คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน บริหารงานโดย นายอำนวยบูรณไทย สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ปราสาทลอยฟ้า สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว สีฟ้าหมายถึงการศึกษา สีขาวหมายถึงพุทธศาสนา ปรัชญาประจำโรงเรียน อัตนังธัมมยันติปันทิตา ผู้รู้ย่อมฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ คุณธรรมอัตลักษณ์ มีความรับผิดชอบ มีวินัย มีน้ำใจ โรงเรียนศรีนคร พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา และพัฒนาโดยใช้กระบวนการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ตามวงจรพัฒนาคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีโครงสร้างการบริหารงานเป็น ห้า ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณและแผนงาน ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบริหารงานกิจการนักเรียน โดยแต่ละฝ่ายจะมีผู้อำนวยการเป็นหัวหน้ากลุ่มงาน กำกับ ดูแล ติดตาม การดำเนินงานต่างๆ ตามกลุ่มงานที่ได้รับมอบหมาย มีการบริหารจัดการโดยใช้การเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครอง ด้านการจัดการเรียนการศึกษา โรงเรียนได้จัดกลุ่มวิชาเรียนตามความพร้อมของทรัพยากรและปัจจัยที่โรงเรียนมีอยู่ โดยจัดให้เรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นวิชาพื้นฐาน วิชาเพิ่มเติม และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
Audio Jungle. Audio Jungle.
ในห้วงเวลาภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โรงเรียนศรีนคร ได้พัฒนาตามศักยภาพพัฒนาตามบริบท เพื่อให้มีคุณภาพตามมาตรฐานในทุกมิติ โดยมีผลงานการพัฒนาก่อให้เกิดความภาคภูมิใจของโรงเรียนดังนี้ หนึ่ง รางวัลทรงคุณค่า สพท โอเปกอวอร์ด ระดับชาติ ประเภทรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านบริหารจัดการ สอง รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับทอง จากกลุ่มพื้นที่การบริหารการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด สาม รางวัลโรงเรียนที่มีผลการดำเนินงานบริหารจัดการศึกษา เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา Zero Waste School โรงเรียนขนาดกลาง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ รางวัลรองชนะเลิศการประกวดคลิปวิดีโอหัวข้อ เลือก ลด ใช้ เลือกซื้อ เลือกใช้ และลดใช้ถุงพลาสติก ห้า รางวัลรองชนะเลิศระดับทอง นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หก รางวัลรองชนะเลิศระดับทอง นวัตกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ด รางวัลรองชนะเลิศระดับเงิน นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา